สวัสดีค่ะสำหรับนักเรียนชั้นป .สอง นะคะ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการเขียนตัวเลขในรูปแบบจำนวนกระจายนั่นเองค่ะ การเขียนในรูปกระจาย นั่นหมายถึงเป็นการเขียนในรูปของการบวกค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของจำนวนนั้นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าในกรณีเลขโดดใดเป็นศูนย์ไม่จำเป็นต้องนำมาเขียนในรูปของการบวกด้วยก็ได้นะคะ อ่ะมาดูนะคะว่าการเขียนในรูปแบบกระจายเราจะเขียนแบบไหนค่ะ ตัวอย่างสำหรับ สองร้อยสามสิบห้า นะคะ ซึ่งเลขโดดสองจะอยู่ในค่า จะมีค่า สองร้อย นะคะ ซึ่งอยู่ในหลักร้อย แล้วแล้วก็เลขโดดสามอยู่ในหลักสิบ ก็จะมีค่าเป็น สามสิบ นะคะ แล้วก็เลขโดดห้า ซึ่งอยู่ในหลักหน่วยจะมีค่าเป็น ห้า นั่นเองค่ะเราจะมาเขียนในรูปแบบกระจายได้ดังนี้ค่ะ คือ สองร้อย บวก สามสิบ แล้วก็บวก ห้า ค่ะ นี่คือการเขียนในรูปกระจายนั่นเองค่ะ อ่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ห้าร้อยเจ็ด จำที่พูดไปเมื่อกี้ได้ไหม ในกรณีที่ถ้าตัวเลขโดดใดมีค่าเป็นศูนย์จะไม่เขียนก็ได้ อ่ะ หรือจะเขียนก็ได้นั่นเองค่ะ อ่ะ เลขห้า หลักร้อยก็มีค่าเท่ากับ ห้าร้อย นะคะเลขศูนย์อยู่หลักสิบก็จะมีค่าเป็นศูนย์ค่ะ เลขเจ็ดอยู่หลักหน่วยมีค่าเป็นเจ็ดนะคะ เราสามารถเขียนได้แบบนี้ ห้าร้อย บวกศูนย์ บวกเจ็ด หรือเราจะเขียนแค่ ห้าร้อย บวกเจ็ด ก็ได้ค่ะ ซึ่งทำไมเขียนแค่ ห้าร้อย บวกเจ็ด ล่ะ เพราะว่าศูนย์ไม่มีค่านั่นเองค่ะ แต่ถ้าจะไม่ให้เรางง เราก็สามารถเขียนในรูปนี้ก็ได้อ่ะ เก้าร้อยสิบ นะคะเก้าอยู่ในหลักร้อยมีค่า เก้าร้อย ค่ะ สิบ อยู่ในหลักสิบมีค่า สิบ ค่ะ แล้วก็ศูนย์อยู่ในหลักหน่วยมีค่า ศูนย์ นั่นเอง จะเขียนในรูปกระจายก็ได้เป็น เก้าร้อย บวกสิบ บวกศูนย์ นะคะ หรือจะเป็น เก้าร้อย บวกสิบ ก็ได้ค่ะ ซึ่งศูนย์ตัวหลังไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้ค่ะ เพื่อความไม่งงของเราก็เขียนได้อ่ะทีนี้ก็จะให้นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดที่หน้า สิบห้า นะคะในข้อนี้ในหน้านี้เขาเขียนเครื่องหมายบวกมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรมาก เราแค่กระจายตัวเลขของเราค่ะ เลขโดดสามอ่ะมีค่า สามร้อย ค่ะ เลขโดดสี่มีค่า สี่สิบ แล้วก็แกะ แล้วก็เลขโดดหน่วยคือเลขเก้านั่นเองค่ะอ่ะ ข้อสองเหมือนกันเลยค่ะ เจ็ดร้อยบวกหกสิบแล้วก็บวกห้าก็เป็นเจ็ดร้อยหกสิบห้าค่ะข้อสามเช่นกันค่ะ แปดร้อยบวกแปดสิบบวกเก้าก็จะเป็นแปดร้อยแปดสิบเก้านั่นเองค่ะ ข้อสี่ ห้าร้อยบวกยี่สิบแล้วก็บวกสองก็จะเป็นห้าร้อยยี่สิบสองนั่นเองค่ะ ข้อห้าเช่นกันนะคะสี่ร้อยบวกสิบแล้วก็บวกเจ็ดก็จะเป็นสี่ร้อยสิบเจ็ดนั่นเองค่ะ อ่าที่เหลือลองทำเองเลยนะคะ ครูทรายเชื่อว่าใช้เวลาไม่นานอ่าโอเค เราเสร็จหน้านี้แล้วมาพบกับหน้าต่อไปคือหน้าสิบหกนั่นเองค่ะ อันนี้เขาจะยก จำนวนให้เราเป็นตัวอักษรแล้วก็มีตัวหนังสือด้วย แต่คำสั่งคือให้เราเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกแสดงจำนวนที่กำหนดมาแล้วก็เขียนในรูปกระจายค่ะ อ่ะ มาพบกับข้อหนึ่งเลยนะคะจำนวนก็คือสองร้อยกับห้าสิบกับห้าหน่วยซึ่งเราจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ คือสองร้อยห้าสิบห้านั่นเองค่ะ แล้วนำมาเขียนในรูปกระจายก็จะเป็น สองร้อยบวกห้าสิบบวกห้านั่นเองค่ะ ข้อสามข้อสองค่ะสามร้อยกับหนึ่งสิบกับหนึ่งหน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกก็จะได้เป็นสามร้อยสิบเอ็ดนะคะ นำมาเขียนในรูปกระจายค่ะ อ่าเขาจะเป็นสามร้อยบวกสิบบวกหนึ่งนั่นเองค่ะข้อสามค่ะหกร้อยกับสามสิบกับห้าหน่วยนะคะ มาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกกัน ก็จะเป็นหกร้อยสามสิบกับห้าหน่วยนั่นเอง ในกระจายนะคะ อ่าหกร้อยบวกสามสิบบวกห้าค่ะข้อสี่เช่นกันค่ะหนึ่งร้อยกับศูนย์สิบกับหนึ่งหน่วยนำมาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะเราอ่านหนึ่งร้อยเอ็ดนะคะไม่อ่านหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ เราจะมาเขียนเป็นกระจาย ก็จะเป็นหนึ่งร้อยบวกศูนย์บวกหนึ่งนะคะ ข้อห้าค่ะเจ็ดร้อยแปดสิบกับศูนย์หน่วยอ่าก็จะเป็นเจ็ดร้อยแปดสิบนั่นเองค่ะ เขียนในรูปกระจายก็จะได้เป็นดังนี้ เจ็ดร้อยบวกแปดสิบบวกศูนย์นะคะหรือเราจะไม่เขียนศูนย์ข้างหลังก็ได้นะ อ่ะข้อหกนะคะหกร้อยกับเจ็ดสิบกับเก้าหน่วยก็จะเป็นเลขฮินดูอาราบิกคือหกร้อยเจ็ดสิบเก้านั่นเองค่ะ เรามาเขียนในรูปกระจายค่ะ หกร้อยบวกเจ็ดสิบบวกเก้าค่ะ ข้อเจ็ด เก้าร้อยกับเก้าสิบกับเก้าหน่วยซึ่งมาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกคือเก้าร้อยเก้าสิบเก้านั่นเองค่ะ ซึ่งจะมาเขียนรูปกระจายได้ดังนี้ เก้าร้อยบวกเก้าสิบแล้วก็บวกเก้าค่ะ อ่าส่วนข้อแปดถึงข้อสิบห้าให้นักเรียนที่อยู่ทางบ้านลงมือทำเองเลยนะคะไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ นักเรียนลงมือทำได้เลยนะคะ